อะไร ดำบัง
พี่เดี๋ยวหนูพาไปดูบ้านหนูนะ
นี่วิธีการพายเรือเหรอเนี่ย นอนข้างนอกเหรอคะ
เขานอนอันนี้เขาอยู่บ้านสามี
อ๋อแล้วที่บ้านเดี๋ยวกลับไปนอนไหมเนี่ย
อ๋อ
กลับเดี๋ยวรอลูกชายอีกคนหนึ่งเขาจะเอาผลไม้มาให้ป้า
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวรอตรงนี้แหละเดี๋ยวก็มา
ค่ะ
แล้วที่บ้านเป็นไงครับคุณป้า
โอ้โห นี่
ท่วมหัวแล้วเหรอคะคุณ
มิด
จ้า
ป้า อ้าวแล้วลงไปเวลาขึ้นบ้านนี่ขึ้นยังไงคะเนี่ย
ก็ไปเรือไง
มันเป็นชั้นสอง
เป็นชั้นสองก็คือเอาเรือเทียบท่า
ไม่ ปาเรียมก็เข้าไปปาเรียมก็ก้มหน่อย
อ๋อ
ก้มหน่อยแล้วก็
ก้มหน่อยก็
ขึ้นบันได
ขึ้นบันไดบ้าน
ก้มหนีคือ
คือก้มเข้าไง
ก้มเข้าบ้านตัวเอง
เออ ก้มก้มหนีคืออย่างเงี้ยใช่ไหม ถ้าไม่ก้มก็คือเข้าไม่ได้
จ้า ในนั้นเข้าไม่ได้
วันนี้น้ำขึ้นไหมฮะ
แต่แพ้มันแพ้นะเว้ยแต่มีหมาที่แพ้ชื่อปาริส ตอนนี้อยู่บ้าน
เพลงอะไรก็ไม่รู้
แม่มันที่ไหนได้
อ๋อมีส้มเหรอเนี่ยคุณยาย
เดี๋ยวเอาไปคนละลูก
อ๋อ คนละลูกเลยนะ
ป้ายคนละลูก แล้วก็มีลอตเตอรี่คนละอันป้ากินกล่องเดียวพอ
อ่า
ร้อนมันไง ร้อนชื่นใจ
วันนี้สามเข้าไปในบ้านเลย มันในนั้นแล้วนี่มันไปปิดบานแล้วเนี่ย เข้าไม่ได้แล้ว
อืม
แล้วเอาไม้เขี่ยๆค่ะคุณป้า
เคลียร์ไม่ได้ต้องให้เด็ก เนี่ยเลิก
อ๋อตรงนั้นลึกแล้วนะ
จ้า
ระวังตก
เดี๋ยวจะผัก แล้วไฟก็ยังไม่ได้เปิดเลยนะแล้วก็เอ๊ะแต่มันแปลก สาวตะเกีย
นี่ก็เข้าบ้านเหมือนกันใช่ไหมครับพี่ อืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเปิดประตูก่อน
อ้าว เข้ากันยังไงทีนี้
ไม่ใช่ มันลืมแล้วก็ว่าไอ้โทรศัพท์ใครมามีฝรั่งมีฝรั่งด้วย
นี่ป้าจะออกไปข้างนอกต่อเหรอคะ
ป้าไม่ไป
อ๋อเดี๋ยวป้าจะเข้านอนเนาะ
ป้าติดถ่ายไปเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับมา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ คุณป้า โดนตัดขามาเหรอคะ
จ้า
เป็นอะไรคะเนี่ยคุณป้า
ป้าเป็นเบาหวาน
อ๋อเป็นโรคเบาหวาน
ค่ะแต่ว่าหมอที่อบตรับส่งป้าตลอดเวลา
ค่ะอ๋อเวลาไปหา
รับส่ง
แล้ว บ้านของคุณป้าอยู่ข้างในไหม ใช่ไหม
ข้างในลงน้ำท่วม
น้ำท่วมสูง
ใช่
แล้วตอนนี้ก็คืออยู่ที่บ้านไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ได้เลย
ต้องอพยพออกมาอยู่นี่แล้วเจ้าหน้าที่คือผู้ใหญ่บ้านกับพวกน้องเขาเข้าไปเอามา
ใช่ ใช่
นี่ก็รอให้น้ำลดแล้วถึงจะกลับเข้าไปใช่ไหม
ใช่กลับเข้าไป แต่อบตเขาก็ดูแลเราตั้งสมัยก่อนที่เราจะ
ค่ะ
เป็นอย่างนี้นะน้ำท่วมนะ
อืม
คือตอน
ก็คือทุก
ช่วงนี้ก็อย่างกับแฟนแกเนี่ยแกก็เป็น
อัลไซเมอร์
จะทำ กำลังดำเนินการทำบัตรพิการให้เราจะประสานกับกองสวัสดิการสังคมอบตมารับ
อืม อืม
ใช่
ก็อย่างนี้พอเวลาทำแผลนี่แผลต้องทำใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ตัดนานหรือยังคะคุณป้ารู้ที
เพิ่งตัดมาได้7 วันจ้ะ
เพิ่งตัดมาได้7 วันนี่ก็ยังทำแผลอยู่นะ
จ้ะ
แล้วก็คือถ้าเวลาทำแผลทีทำไงคะให้พยาบาล
อนามัยมาทำให้จ้ะ
อนามัยมา ต้องมาทำที่นี่
มาทำที่นี่นะ
บริการให้จ้ะ
ครับ
อนามัยบริการดี
ไปไหนมา
อยู่ลูกหลานอยู่กี่คนนะครับคุณป้า
มีลูกสาวอีกคนนึงแล้วก็
ว่าบอกมีอะไรก็ขอให้บอก
อืม
อืม
ผู้ใหญ่ก่อนอันดับหนึ่งแล้วก็จะประสานทาง
ใช่ค่ะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอบต นายกแกก็
อืม
ทุกเรื่องแกก็ยินดีหมดทุกเรื่องอย่างก็เนี่ย
อืม
พาไปทำบัตรพิการกำลังดำเนินการเรื่องหมออยู่
อืม
ตอนนี้แกยังไม่ได้บัตรพิการแต่แกเป็นอัลไซเมอร์
ค่ะ
อืม
ทางบ้าน
อืม
บ้านคุณเวกก็มาเยี่ยมให้ของนะ
ครับผม
เมื่อเดือนที่แล้วนะ
ใช่ใช่
มาให้ของมาให้ข้าว
ให้ข้าว
ว่าละเคสนี้ขอพิเศษหน่อยเพราะว่าแก
อืม
ทั้งคู่เลยอันนี้สามีก็ภรรยาก็เป็นแบบนี้สามีก็เป็นแบบนี้ใช่
อืม ภรรยาก็ตัดขา คนละอย่าง
คนละอย่างครับมันต้องช่วยเหลือ
อืม คุณลุงก็หลงหลงลืมลืม
ครับผมที่เดินเลยไปเรื่อยเปื่อยเลย
อืม อืมพอบางทีก็
ลูกสาวก็ลงเรากลับมา
อืมพอบางทีคุณลุงก็นึกขึ้นได้อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เลยนึกขึ้นได้ว่าจะไปไหนก็ไม่รู้
นึกขึ้นได้ อืมอืมกลับก็กลับไม่ถูกแล้วทีเนี้ย
กลับไม่ถูกเขาก็
จำ
บทจำได้บทจำได้ก็จำได้แต่ชั่วครั้งชั่วคราวอย่างเงี้ยเหรอคะคุณลุง
เป็นเรื่องยัง ได้ครับผม บางทีเขาก็บอกว่าอ้าวเฮ้ยไปไหนกันเนี่ยไป
อืม
ไม่ได้ไปนู่นเขาก็เอากลับมา
อืม อ
เอามา
อืมื
ม
เพื่อนบ้านนะกลับเอากลับมาให้ก็ไปเลย
<laughs> คุณลุงอยากจะขอบคุณทางผู้ใหญ่บ้านหน่อยไหม
อืม
โอ้
จ้ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านมากเลยขอบคุณอบ
เนี่ยแน่นอน
ไม่เป็นไรพูดไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
ต ขอบคุณอนามัยจ้ะ
ไม่ทิ้ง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  ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
ขอบคุณทางผู้ใหญ่เชิญว่าเชิญเลยครับ
จ้ะ ผู้ใหญ่บ้านไม่เคยทิ้งเราเลย
อืม
ช่วยเหลือเราตลอด
ครับคุณป้าอยากขอบคุณทางผู้ใหญ่หน่อยไหมอยากจะขอบคุณ
เราไป จ้ะขอบคุณผู้ใหญ่บ้านมากจ้ะเพราะว่าเราไปอยู่โรงพยาบาล ผู้ใหญ่บ้านช่วยเหลือเราครอบครัวเราตลอดจ้ะ
อ๋อ
ขาข้างขวานะ
อ๋อเครื่องออกซิเจนเมื่อเช้
เช่นกลางคืนต้องใช้จ้ะ
อ๋อ
า
เอามาใน
นี่มาเหรอคะ
รถเจน
แกกลับมาจากโรงพยาบาลแกต้องใช้ไงเมื่อเช้าแกเอาเครื่องของที่เนี่ยช่วงที่รับบริจาคของ
มาสระอานะ นี่มา
กลางคืนเราต้องใช้
โควิดเนี่ยเอามาใช้
อืม
เครื่องนี้ได้รับบริจาคจากช่วงโควิด
ครับอันนี้คือเป็นเครื่องอะไรครับ
เครื่องออกซิเจน
ออกซิเจน
ออกซิเจน